กลับมาอีกครั้งกับร้านที่ไม่อยากจะรีวิวไม่ใช่ไม่อร่อยนะ แต่มันอร่อยและอยากเก็บไว้กินคนเดียวของร้านเขาเป็นคนเกาหลีแท้
เจ้า
ถ้าจำไม่ผิดหมีน่าจะกินร้านนี้มาประมาณ 3-4 ปีได้แล้ว ร้านเขาก็จะมีทั้งบุฟเฟ่และ à la carte เวลาหมีมากินหมีไม่เคยกินบุฟเฟ่เลยนะ กินแต่ à la carte ตลอดทำไมอะเหรอ ก็เพราะว่าต่อให้กิน à la carte ก็สามารถตักพวกเครื่องเคียงพวกเนี้ยได้ทั้งหมดเลยแล้วทั้งหมดนี่มันมีอะไรบ้าง
แล้ว
อันดับแรกเป็นซุปไข่ต่อมาเป็นข้าวสามารถหยิบได้เลยตามใจแล้วนี่บริเวณของทอดเอาจริง ๆ ไม่ได้มีเยอะแต่รับรองว่าอร่อยแน่นอนกิมจิดองหรือว่าจะเป็นผักสดเขาก็มีบริการเติมได้ไม่อั้นส่วนของน้ำจิ้มก็มีทั้งหมด
จะ ใน
4 แบบเลยแต่หมีกินแค่ 3 พอยังไม่หมดนะเขามีชีสแบบนี้ให้และไข่บอกเลยว่าอันนี้แหละที่หมีชอบมากที่สุดยังไม่เท่ารามยอนเผ็ดที่หมีสั่งประจำไข่โชว์จ้วบไปหนึ่งแมทอุ้ยหายไปทั้งลูก
ยัง และ แต่ สวบ
สดน้ำแล้วคล่องคอนี้ขอเส้นแบบจะจะ
รอ
เฮ้ยอร่อยสะใจแบบไรซันโวยขึ้นมาขออีกคำ
ตู
เป็นการสวบแบบเร็วแสงสวบแบบไม่มีอะไรกั้นขอคั่นเวลาด้วยสารพัดเนื้อที่แสนจะน่ากินพวกนี้ได้ไหมล่ะต้องได้อยู่แล้วแหละเพราะแฟนเอาไปย่างแล้วก็หั่นมาเป็นคำน่ากินสุดๆ
แต่ ต้อง คอม
โบคงยังไม่พอขอชุดหมู Happy Meal ไปเลยจ้าชั้นย่างเกรียมเกรียมโปะด้วยกระเทียมโรยด้วยน้ำจิ้ม3อย่างแค่คิดก็ฟินไปกันเถอะพวกเรา
สาม
แกว่าฉันปกติปะวะเวลาได้กินของอร่อยแล้วชอบเต้นแบบนี้ไก่ทอดของโปรดตัวน้ำจิ้มแล้ววัมเข้าปากแบบคำโตๆอุ้ยอร่อยฟึบไปอีกคำอันนี้มีเท่าไหร่ก็หมดไอ้ตุ๋นแสนรักของฉันว่าแล้วก็วึมเข้าปากเฮ้ยร้อนร้อนเฮ้ยร้อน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 ลืมเป่าลืมเป่าเฮ้ยจากจะแสดงความอร่อยแสดงความร้อนให้ดูซะงั้น
ไก่
<laughs> ลิ้นเดียวที่มีจะยอมสยบคือลิ้นวัวเท่านั้นค่ะบอกเลยว่าฉ่ำมากโบลิ้นกันเถอะพวกเราต้วยน้ำจิ้มหลังจากนั้นวึมเข้าปากแบบคำโตๆลิ้นมันเด้งสู้ฟันต้วยด้วยพริกหน่อยว่าแล้วก็กัดกรอบกรอบกรอบโอ้ยเลิศมัวแต่กินอย่างอื่นเพลินลืมไปเลยว่าชีสไหม้จะหมดแล้วเอาชีสมาพันแบบนี้หลังจากนั้นโรยน้ำจิ้มแบบฉ่ำๆแล้วไป
อม หม บุ
เข้าปากกระชากฟรึบออกมา ตัวสามชั้นก็ดีตัวชีสก็หอมมันปังจริงๆรออะไรล่ะฮะจัดอีกคำแบบชีสเยอะๆแบบนี้หลังจากนั้นวึมเข้าปากไปแล้วอุ้ยถ้ามันจะดีขนาดนี้อะนะต้องมีพริกต้วยซัมจังแล้ววับวับวับเข้าปากตาม
รอ ก็
step ตรงนี้แหละตรงที่มีลิ้นย่างเนี่ยแหละต้วยน้ำจิ้มแล้ววัมเข้าปากแบบคำโตๆแล้วตบด้วยกิมจิดองวับ
จอด
มันเข้ากันดีแท้นางเอกของเราวันนี้คงหนีไม่พ้นไส้หมูจะแม่จะบอกว่าร้านนี้ย่างออกมาแล้วคือหอมสะใจดูความเกรียมดูความเกรียมต้อนรับเข้าสู่โครงการแฟนย่างแต่เรากินต้วยน้ำจิ้มแล้ววับเข้าปากไปแล้วโบไส้นี่กรอบสะใจแฟนบอกเอาไส้เสียบไม้ไหมมีบอกจัดมาค่ะที่รักชอบเสิร์ฟเราชอบกินสวบกันแมวเข้าปากไปแล้ววับไปอีกคำ
นาง คอม คอม แฟน ว้
สะใจดีจริงๆที่ขาดไม่ได้เลยนะ
และ
หอมใหญ่ผัดวับเข้าปากไปแล้วอุ้ยหวานจุ้ยๆลายเนื้อสวยๆ
ลาย
วางไว้บนกระทะฟูนี่เป็นไงมีเอฟเฟกต์เสียงย่างแล้วก็นำน้องมาต้วยน้ำจิ้มแล้ววัมเข้าปาก
สุก
โอ้ยมันแตกปุปะปุปะดีจริงเมนูปิดท้ายตอกบกกีว่าแล้วก็ยัดเข้าปากดูดจ๊วบชอบตอกตรงที่มันเด้งสู้ฟันกินแล้วมันกึกดีโบยคำวัมเข้าปากวับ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 อุ้ยชอบจริงๆอยากตามมากินร้านอยู่พระราม
เม หอม ใคร
5 ชื่อร้านอยู่ต้นคลิปนะค่าเสียหายวันนี้ 1,830